สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้เราก็จะตรงนี้เนาะนะฮะ เดินทางมาแล้วก็ประมาณ ห้า แท่งก็ประมาณ ห้าพัน กว่าจุดเกือบ หกพัน นะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ เราวิเคราะห์บอกว่านะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่เหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งแดงที่สูงกว่าไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้นะครับ บอกว่าไม่อยากจะลงต่อนะครับ ในระยะใกล้บอกว่าไม่อยากจะลงต่อนะครับ ไม่นะฮะ มีเปอร์เซ็นต์การลงจะไม่ค่อยมีแล้ว นะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะ ตลาดตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับ ส่วนแรงซื้อนะฮะ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ แต่ตอนนี้กำลังขอเบรก นะฮะกำลังขอพักตัวก่อนหรือเรียกตามระบบเลยเริ่มเบรกเด้งนะครับนะฮะ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะฮะ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ตามระบบของเราตอนนี้เดินทางมาแล้วประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แท่งก็ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดพัน จุด นะฮะ เมื่อวันศุกร์เราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะครับ บอกว่านะครับ อ่าเขาจะลงได้อีกหนึ่งชุดแต่การลงครั้งนี้นะครับ มันจะลงอยู่ในกรอบมากกว่า เพราะว่านะครับเขาอยู่ในกรอบที่เป็นโซนสุญญากาศผลปรากฏว่านะครับ ก็ไม่ไปไหนจริงๆเนาะนะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่านะครับ เปอร์เซ็นต์การขึ้นขึ้นลงลงนั้นก็จะมีพอๆกัน นะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับ เริ่มจากไม้หนึ่งบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าอยู่ในโหมดของการพักตัวชัดเจน นะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ และมีแนวโน้มว่าจะคงที่นะ อาจจะย่อตัวลงหน่อย นะฮะ ส่วนแรงซื้อนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับตามระบบของเรานะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่ต่อจากนี้นะครับเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนจนกว่าจะเคลื่อนที่ที่มีแรงในการขับเคลื่อนนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดแทบจะไม่มีรอบสัญญาณเลยนะครับนะฮะแบบนี้เนาะไม่มีเนาะ ตอนวันศุกร์นะฮะเมื่อวันศุกร์เราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับบอกว่านะฮะมีโอกาสจะขึ้นจะลงพอๆกันผลปรากฏว่าขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิม นะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะในระยะใกล้ก็หมายว่าสักสองสามแท่ง มีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด แต่การขึ้นครั้งนี้นะครับการ กลับตัวของเขาในวันนี้นะครับเขาอยู่ในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศดังนั้นเราก็พอจะคาดการณ์ได้เลยเนาะว่าในระยะใกล้นะครับอาจจะอยู่บริเวณนี้แหละยังไม่ไปไหนนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายคือว่าคือโหมดของการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาลงระยะกลางเริ่มจากบริเวณนี้นะฮะไม้หนึ่งของเราได้เดินทางอยู่ครับ ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็เป็นการพักตัวชัดเจนเลยนะครับนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงมานิดนึงนะฮะแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นไป นะฮะใครนึกไม่ออกนะครับนึกถึงเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาด ฟอเร็กซ์ ที่เป็นคานกระดกนะครับเราเห็นแท่งเขียวๆแบบนี้นะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นนะ มันไม่ใช่มีแรงซื้อที่เป็นชัดเจนสักเท่าไหร่นะฮะมันเกิดจากการลดลงของฝั่ง sell กับเพิ่มขึ้นของฝั่ง buy แต่ลดลงของฝั่ง sell ที่อยู่ในแดนบวกนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นในฝั่ง buy นี่อยู่ในแดนลบ พอจะจำกันได้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับวันที่ สี่ใช่ไหมวันที่สี่ตุลานะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันตั้งแต่เวลาประมาณเกือบเกือบเก้าโมงนะเกือบเกือบสามโมงเช้าจนถึงประมาณบ่ายสองเอาจนจบคอร์สเรียนนะครับรวดเดียวนะฮะ หกเจ็ด ชั่วโมงเหมือนที่เคยกัน นะครับสำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับสามารถทักทายกันมาได้เลยนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์แชร์หน้าเพจตัวเองนะครับอย่าไปแชร์คนอื่นเดี๋ยวเขาจะว่าให้นะฮะเดี๋ยวเขาจะเป็นการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่นนิดหนึ่งนะฮะฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ